ดูดิสาม ไอ้สโมกดิน้อง
Everyone is afraid of something.
เอาไปโชว์บิมดิ กดเปิดไมค์ในเกมทำไม ตั้งค่าไมค์ดิคลิกไปที่ตัวของตัวเองอ่ะ
ฮัลโหล
ตัว T ตัว U เห็นป่ะไอตัว V ตัว U เห็นป่ะปั้มตั้งเป็นตัว T ก็ได้พูดใน
แอลวินกูทำงานแบบวะเนี่ย
ทำงาน
มันบอกตัว U มันกดตัว T แล้วมันขึ้นวะ
ตัว U ปาร์ตี้ตัว T กับทีมไง
อ๋อล่างเหรอเห็นแล้ว
เฮ้ยแต่คมมากเลยไม่ใช่มึงอะเอเปกอะ
ฟังนะ
วาโลขอคมๆอย่างเงี้ย
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งสไลด์อะยิงอะ
ดูได้เลย บนกำแพงอะ
ดูได้เลย ความล้มเหลวดูได้เลย
กำแพงอะ
ไอพีสโมกไงวะ
ฮะ
สโมกเหรอ
นี่ตรง A link เยอะๆหน่อยแล้วก็เอ้ยลึกๆหน่อยแล้วก็ตรง tower ตรงเนี้ยจำเป็นมาก
แล้วสองลูกพอ
เออสองลูกพออีกลูกหนึ่งค่อยไป smoke heaven ตอน ตรงเพราะว่าตรงข้างล่างเดี๋ยวเราช่วยกันดู
แล้วระเบิด
ระเบิดวางไหนก็ได้แล้วแต่
วางอยู่ฐานหน่อยนะ
เอ้า
อ่ะไม่ใครถือบอม
หน้า B มีตัวหนึ่งเศษ มันจะ
สโมกตกว่ะโทษที
ติ๊กก็ไปข้างบน เออ
วางได้วางได้
มาเลยมาเลยมาเลย
มาละ
Bring them down.
ที
พี่ดุงบอยหน่อย
Found one. Where are you? Mark two.
ข้างบนหาเวท โอ้โอ้ ไม่ตายวะ
เดี๋ยวไม่โดน
แล้วโดนแล้ววะ อะไรได้ดึงเกมได้ดึงเกมได้
ว้ายมันยิงกูแล้วไอ้บีท
Last player standing.
อุ้ยไว ไม่มีแฟงเลยวะมันอยู่ซีทีหมดเลยเหรอ แล้วก็เล่นซีได้เนี่ย
แล้วแต่
Gotta go. I'll find you.
สโมกตรงไหนบ้างพีท สองลูกอ่ะ
ทางเข้าสองฝั่งอ่ะ
เฮ้ย
Bring them down. I'm out of here.
เฮ้ยแรดข้างหลัง
Bam.
โอ้ยเชี่ย
Spike down. C. Last player standing.
โอ้โห สามติดมัดจริงป่ะน่ะนึกว่าเป็นร้อยเหอะ
ไม่รู้อ่ะ แม่งยิงแบบไอ้เหี้ยมันกว่าจะโอ้โห
Make their fear your weapon.
นึกว่ามีเป็นร้อยเถอะ
Or use a gun, whichever.
มันกาดจริงนะแต่มันวิ่งออกมาแล้วนะเว้ย
ไม่หมดสักที
นี่อะไรบอมบอมบอม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยอดมนุษย์นะ
มีปาไป
อ่ะไปไหนอะ
ไปไหนกันนะ
ไหนแล้วอย่าให้กูเปิดเลยต้องให้ลิสต์ดับ
เดี๋ยวกูเปิดให้
สเตกอยู่บีแต่เจ็ต
Bring them down.
ซีซีซี
เข้าสีได้นะเข้าสี หลังแฟกไม่อีกตัวดู
Spike planted.
You're done. One enemy remaining.
ตีตัว
กูไม่ได้ซื้อไฟมาดีกว่าลืม
ได้ละ
Gotta go.
ตัวนี้แฟก FK ที่ไหนเหรอ FK
มันไม่ FK หรอกมันยังยิงกูเข้าหัวอยู่เลย
Never count out the underdog.
Bring them down. Gotta go.
Reloading. Smoke's down.
รอ
There.
Right here.
มีหลังไซต์ตัวหนึ่งไอ้พิษ
Coming through. I'm out of here. Bring them down.
รู้เนี่ย
มันปล่อยบอทมา
Where are you?
คุ้มกันให้หน่อยวางแล้ว
อ้าวซีว่างงั้นน่ะซี
รู้หลังอยู่นะเขาวางนู่นหมดแล้วไอ้ไม่เล่นนู่น
Mark two.
สองตัว อุ้ยชิบ
Three souls. One enemy remaining.
กลับมากัน
We'll catch them.
โอ้ดีจังเลย
Weapon here.
ไม่ได้เล่นเลย
กูจะเอา
Neka, don't get stuck.
กูจะเอาสเปรย์ออกแล้วเนี่ยไอ้สัสกดพูดทีส
Bad way to go.
ทำไมอะ
เปรย์ทีเนี่ย
Min. Bring them down.
ไป
โอ้โหรีคูดาวไม่ทัน
Bring them down. There. I'll find you.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมัวแต่ดูอะไรก็ไม่รู้กูเมื่อกี้
Mark one.
อ่ะโดนเฉย
เนี่ยมันพีคออกมาพร้อมบอทยิง บอท
Go, go, go! There.
เอายากเลยเฮีย
ใช่ไหมพีทเมื่อกี้กู เดินเข้าไปแล้วกูไม่ได้มองข้างหน้าเลย กูเหลือบไปมองอะไรไม่รู้เมื่อ
มอง
กี้
Last player standing.
B กับ A ได้เขา A ได้เลย
กินข้าวเหนียวรอนะ
อยู่หน้า B กับ หน้า B กับ กะหลัด
Spike planted.
น่าจะไปทางช็อต เฮ้ย
นะไอ้เหี้ยเอ้ยน่ายิงแม่งว่ะ
เฮ้ย น่าจะ
ไกลไป
คุมไม่อยู่
เฮ้ยโอเมนอยู่
หลังซ้ายตัวหนึ่งเสร็จ
Bring them down. Bring them down.
เสียดอยู่ซ้าย
อุ้ย ออนซี
Where are you? Spike planted.
ไม่ออกซีซี
อุ้ย
Last player standing.
เรามาตอนกู reload ด้วยนะ
ไอ้ทำอะไร
ไอ้พีทไม่รู้
อย่างน้อยแชมเบอร์ดิฟอยู่ <laughs> 0-4
มันตีจริง
อะไรนะ ฉีด
I'll find you.
เฮ้ยขวา
One enemy remaining.
ตกใจเสียง
อืมอืม
โอเค
<laughs> ไล่คิวกันเกิน
You want to play? Let's play.
มาแล้ว
Where are you?
ไอ้ปิดข้างหลังมั่วซั่ว
อะไรนะไม่ถึงไงกูเลยปิดไว้เฉย
มีตัวไป
ได้
มีตัวฐานเราตัวหนึ่งนะ
One enemy remaining.
You will not kill my allies!
กลางกลางสองกลางสองตัวกลางเลย
จุ๊บไหนวะ
One enemy remaining.
Last player standing.
โอ้โห 80
Team A.
Nothing's perfect, but go, go, go!
Launching smoke. Stim beacon here.
บีได้ไหม
Reloading. I'm out.
กับดีทีตัวของตัว
Enemy A. Kill.
สวย
Spike planted. Mare, take them!
เจอเยอะเลยนี่หว่า
Mark two. Gotta go. Bring it down. Miss me.
เชี่ยเกือบ
Where are you? Reloading.
เดี๋ยวดูข้างบนให้เดี๋ยวดูข้างบนให้
ได้
One enemy remaining.
Sweet dreams, asshole.
เดินกลับนู่นหมดเลยเหรอ ไม่แฟงเลยอะ บายจัง สองตัวแล้ว แชมเบอร์วะ3 B 3โอ้โห
โอ้โห
สวย เข้าซีด้วยนะก่อน
ตัวซีก็ได้ไป
เช็คก่อนนะ อยู่นู่นหมดเลย โอเค
อยู่ในไซส์สี่ตัวหนึ่งว่ะ
Last player standing.
I'll find you. Mark two.
โอ้ เชี่ย
สวนเลยสวน
สวนมาบอกโคตรแม่นอ่ะ
ล็อกนี้กูก็ได้ โอเค
Enemy spotted B.
Smoke's down.
Where are you?
โอเค อยู่ซ้าย
Bring them down.
Stim beacon here. Enemy spotted B.
Try again.
กระสุน 7 นัด
Right here.
ได้เลยเดี๋ยว
เข้าไปข้างหลังไปข้างหลัง ซ้ายพี่หลังซ้าย
One enemy remaining.
Reloading.
เปิดทำไมเปิดตีทำไม
Reloading.
เปิดแล้วไม่ได้ยิงอะ
มันชอบแตกอยู่ที่อะไรกันหมดนั่นที่อื่นบ้าง
ก็เผื่อ มันคิดมันเดาถูกหรือเปล่า เออคิดถมทีเดียวอะไรเงี้ย
มันที่ว่าแบบโถมใส่เราแล้วมันจะนี่ไงเหมือนรอบแรกที่มันโถมอ่ะ
หรือนี่มันเป็นอันเลดวะมันเลยเล่นแบบนี้กัน
ไม่หรอก
ตัวใครตัวมันนะ
Launching smoke.
เสียเว้ยเสีย
Right here.
I'll find you.
เดี๋ยว
There, bring them down. Spike planted.
โอ้ย ไอ้อะไรของมึงเดนเลน่า
มันมีนี่อยู่ไม่ต้อง
โอ้ดินว่ะ
You want to play? Let's play.
อู้ออฟเลยเหรอ ไอเมียนเตี๋ยรอ
One enemy remaining.
ติดเลย อันติดลงบอม เอ็กชัว
You should have run.
อันติดลงหัวมันเลย น่ะหัวน่ะ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
Switching sides.
I did again. Gotta go. Fear is a track.
เฮียจะฆ่าเพื่อนแล้วอ่ะ
โดนสั่งมา
Fresh.
โดนสั่งมา
อุ้ยบีโถมบีเต็มเลย
Take hold.
เสียแม่งไป3 นัด
Where are you? Mark two.
ยิงทะลุหมอก <laughs> ยิงทะลุหมอก
โอ้
เดี๋ยวไปดูเอให้เดี๋ยว
เอน่าจะมีตัวหนึ่ง อุ้ย เอ้าอยู่ข้างหลัง เอ้ย ทำไม
One enemy remaining.
เอ้าไอ้วิ่งเดินไม่เจอมันเหรอวะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ โอ้ย
Team A.
เฮ้ย
เหมือนมันเดินผ่านไอ้นะเมื่อกี้
Should we celebrate or something?
เชื่อเมื่อกี้ก็เล็งแชม เบอร์อยู่
They're a mess
ผมไม่ได้ออกไปไง
ไอ้สัส
over there.
อ๋อ
เมื่อกี้เล็งแชมเบอร์อยู่เสร็จเลย
Hello.
I love you
I love you though.
อะไรของมึง
เอหนึ่งตัว
พูดอะไรของมึงวะเนี่ย
I love you too
เออ
เข้าเอ
ไม่ ไปมันทุ้มๆไงฟังไม่ค่อย
เอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยระเบิดลูกเล็กแรงวะ
I'll find you.
กูยืนรับเลย
Marked one.
มันลูกก็40หมด
Take hold.
โอ้
Spike down A.
Bring them down.
One enemy remaining.
ไอตัวอยู่ห้องเล็ก
Enemy A.
ช็อตช็อตใช่
ลุยเลยอย่างนี้
Did I get inside your head?
อ๋อ
ไม่ตอนลูกใหญ่ปลามาแล้วมันแตกลูกเล็กอะนะ
ลูกใหญ่40 43มั้ง ลูกเล็กก็4 50แหละประมาณสี่ไป
กะนัดเดียวจอดเลยใช่ไหมไอ้เจ็ด
เชอรี่บอก โอ้
Oh no Hello จะโถมบีกันนะ
ปิดไหมปิดไหม ปิด หมอกไหม
Bring them down.
ซีไม่มีโผล่เลยวะ
ให้สโมกไหม
อย่างเงี้ย ไม่ต้องปิดนะ ได้อยู่ ลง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 
Spike down mid.
There.
โอ้โหเฮียอยู่ข้างล่าง
One enemy remaining.
ไปหาไปซะ
I'll find you.
ฮะ
เอออะไร
Bring them down.
นี่ไง
เอ้า มันเหล็กขวาอีกกู
You were barely.
โหยเกือบเอ็ดแล้ว
ดึงดึงดึง
หมวกยาวอ่ะ
โอ้ โอ้โห
มกยามอ่ะกดตีนอ่ะ
มองหน้าเข้าทีนึง มองเลย
Down.
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
Take hold.
เฮ้ย
มีสโมกไม่ใช่เหรอ
Bring them down.
เปล่า
Spike planted.
เฮ้ย
เข้าไม่ได้ว่ะเลือดเหลือน้อยด้วย
Last player standing.
มาแท็ก หลังมา
Beacon down.
หลังก่อน
หลังหลัง
Enemy down.
ไอ้เหี้ยแม่งลนเลยสัตว์
เฮ้ยปืนกู ปืนนี้
Where you come from?
Bonne chance, mes amis.
Right?
Where you come from?
Malaysia.
Oh,
How about you?
Yeah, I'm from
Where are you?
In Japan.
Japan.
Yeah. อย่าไปเตะคนอาซายโดดมานะ
I'll find you.
อันนะ
Bring them down.
Spike planted.
Beacon down.
Bring them down. There.
อยู่ข้างในนะใต้ฮาเวนอ่ะ
โอ้โหกลับไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> กระสุนแม่งไปทางอื่นเฉย
Last player standing.
ไอ้ทุเรศ
ทำไม
Enemy spotted mid.
บิมต้องบุกแล้วจังหวะเนี้ยจริง
โอ้ น่าอยู่ตรงนี้มั้ง
Down you go. Right here.
ไม่แน่ใจนะ
มีเอ้ากูกดตัวทีอีกไอ้สัตว์
Trap destroyed.
Spike down mid. Last player standing.
โอ้โห สองกระดอก อ้อมเรียนโน
Mare, take them!
อืมเยอะเลยนั่นน่ะ
Mark 3.
ไอพีดูสีดิเอ้ยสีเรา ไม่โดนได้
ไม่มีเออะ
Bring them down.
เฮ้ย
เฮ้ยมีวะ
You will not kill my ally.
ตัวนี้ตัวนี้
Spike down mid.
มีตัวเอด้วยนี่ใช่ไหม
Bring them down. There.
ตื่นมาทำไมน้อง
Fire in the hole! Where are you?
One enemy remaining.
ยีดอกเลย
<laughs>
Shoot the bad guys. How's that for a plan?
โอ้ยได้ Sentinel จังเลย
อุ๊ยโดนมาหนึ่งนัดนะน่ะ
Bring them down.
คุยพีกมาหรอ
อืมไม่เล่นปิดเลย
แปดห้าวนะ โอ้โหโผล่พร้อมกัน
โอ้ กลับแล้ว
สวย เอ้ย
Spike down mid.
เอ้า เลน่า เอ้าไอ้เหี้ยลอยสวยเลย
One enemy remaining.
Found you. Spike mid.
แต่ว่าเราดึงเกมมาได้ดี
เออโอ้
มันไม่ค่อยเช็คหลังกันเหรอวะพวกมันอะ
อืมมันดิ่งอย่างเดียวนะ มันแบบตรงเลย ไม่ค่อยเช็คนะสังเกต
There.
เลน่าลอยได้หลายรอบเลย
There.
ทางซีใช่ไหม
Reloading.
ใช่ใช่ใช่
Go, go, go.
ตี สองตัวเข้ามาใช่วันใช่เจ็ดใช่
I'll find you.
โอเค ตรงนี้
Spike planted.
Bring them down. Bring them down.
ก่อกวนให้
ไอ้ปิดเพื่อนไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
Take hold.
มาสตรีมวิ่งใส่เลย เออ อย่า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  คอนเอแชมเบอร์เลิก
เอ้ยอย่างน้อยกูก็ไม่ติดลบแล้วเว้ย
Stim beacon here.
สภาพกู
Defenders win.
เลิก เลิกเลยแชมเบอร์
No charge.